เป็นเรื่องราวที่ชวนขนลุกและชวนเหลือเชื่อไปตามๆกัน เมื่อเด็กชายบิลลี่ เคมเบล ลูกชายวัยเจ็ดปีของผู้จัดการรายการโทรทัศน์ชาวออสเตรเลีย อ้างว่าเขาคือเจ้าหญิงไดอาน่ากลับชาติมาเกิด ซึ่งบิลลี่สามารถเล่าเหตุการณ์ความทรงจำในชีวิตของเธอได้ ครอบครัวของบิลลี่เปิดเผยว่าบิลลี่ไม่เคยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์มาก่อน แต่บิลลี่พูดจาแปลกๆกับครอบครัวตั้งแต่สองขวบ โดยบอกว่าเขามีน้องชายชื่อจอห์นและมีลูกชายอีกสองคน ชื่อเจ้าชายวิลเลียม และเจ้าชายแฮร์รี่ ส่วนเขาเป็นเจ้าหญิงไดอาน่า นอกจากนี้ บิลลี่ยังเล่ารายละเอียดของปราสาทแบมลอลสถานที่พักผ่อนสุดโปรดของเจ้าหญิงไดอาน่าได้อย่างถูกต้อง ทั้งที่เขาไม่เคยไปเลย และบอกด้วยว่าในปราสาทมียูนิคอร์น ซึ่งยูนิคอร์นเป็นสัตว์ที่เป็นตัวแทนของสกอตแลนด์ เขารู้ได้อย่างไรว่ามียูนิคอร์นบนผนัง ทั้งนี้บิลลี่ยังจำเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้อีกด้วย โดยแม่ของเขาได้เอารูปถ่ายของเจ้าหญิงให้ดู บิลลี่ก็พูดขึ้นมาว่านี่เป็นตอนที่ผมเป็นเจ้าหญิงไดอาน่า แต่อยู่ดีๆก็มีเสียงดัง แล้วผมก็ไม่ใช่เจ้าหญิงอีกต่อไป